เศร้าไปวะ เอ้าเศร้าเลยตัวนี้ แต่มาคุณยังแถวนี้วะ ช่างมัน มันนี่ต้องไปกับดัก ชึบ โอเคอุปกรณ์พร้อม แล้วก็ไปเอาที่ดักสัตว์มาอันนึงขายกับคนขายเล็กเลยล่ะเออซื้อไว้แล้วแต่เขาอยู่ไสมื้อนี้ก็บ่มา มาเฮ็ดแถวนี้ล่ะ มันต้องได้แนวกินสักโตแล้ววะ นี่ขุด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  บ่มีเมล็ดให้เลยติ โอ้ท่อโอ้ยนี่เด้ได้สองอัน ได้สามอันพอแล้วมั้งนี่ ตรงได้ดีวะ เฮ้ยเท่านี้เท่านี้ น่าสนใจมามามา แล้วก็ วางนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตรงนี้ ชึบ ชึบ เสร็จวาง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  เอ้ย เสร็จแล้วแล้วก็ตรงนี้น้ำ โอเค แล้วก็อนุมา ใส่ไปสองอัน ทดลองงานมานี่ เออ โอ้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 ใส่กันได้ใส่กันได้ เอออีกหนึ่งเสีย ทางมัน โอ้หิวเขาแล้วตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึง ที่ดักสัตว์ต้องมาวางไว้แถวนี้ชึบ อ้าว เอาเอาตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วต่อไปที่เรือกระทาม้ามานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมองซุ่มกัน เอ๊ะแถวไหนดีวะ ตรงนี้ล่ะ ชึบ ร้อนม้ามานี่
อืมเออ อะไรเนี่ยน่ากินจังเลย อ่ะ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 ใครมาติดกับดักไว้แถวนี้เนี่ยอ้า อ้า
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
อ้าจะตายแล้วจะตายแล้วอ่ะอ๋อ
มีสัตว์ติดมีสัตว์ติดยังวะ
อ่ะ
เอา ปักฟ้า
ไอ้ ไอ้ อะไรของแกไอ้บ้า
เอากับกับกับดักกับดักคอยคอยมาติดไว้
ไอ้ตุ่นโรคจิตวิปริตโสโครกแกมาติดอะไรตรงนี้เนี่ย
เอา กัด ทำมาหากินแหม
ไอ้บ้านี่ไม่รู้เรื่องเลยไอ้ตุ่น
เอาก็บ่รู้นะว่าสิติด
ไร้ประโยชน์ไร้สมอง
เอา
ไอ้
เอาบ่ได้แนวกินแต่ยังถึกด่าพร้อม เอาอหย่างน้อมันนี่เนาะเอานี่กลับบ้านก่อน โอ้ยจะมาเอามีตัวยังมาติดไปแล้วนี่ ต้องตามไปหาบ่นี่บ่แขนปีกหักแล้วบ่อน เออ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 เอาแล้วมาถือกับดักเจ้าของอีก คือสัวเถอะวะเดี๋ยว ไปใส่แล้ววะ บักฟ้ามกลับมาก่อนไปใส่แล้วเนาะมันนี่ เออ ตายละ มันมันมันไปฟ้องลุงแซนดี้กูถึกด่าได้นี่ ไปใส่แล้ววะ
อ่าฉันว่าฉันบินไม่ไหวแล้วอ่า
มันไปใส่แล้ววะ อ๋อฟ้าเอ้ยนี่ ฟ้า มันไปฟ้องลุงสนิทแล้วบ่บักนี่แหมเอ้า ลุงอยู่บ่มื้อนี้ เฮ้ยลุงลืมลุงบ่อยู่
อ่า
เอ้า บักฟ้า ไอ้ละไอ้ละ
อีหยัง
ฟ้า
อีหยัง
เอา เดี๋ยว มันจะมาบอกตามยังนี่บุหรี่บ่
อะไรอ่ะพวกภาษาถิ่น
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขึ้นไป อึบ
ไอ้ตุ่นไร้ประโยชน์ไร้สมองโรคจิต
ฟ้า เอา เป็นยังบ่วะนี่
แกทำให้ฉันเจ็บปีกอ่ะ
โอ้บ่รู้เนาะไปสิรู้เนาะว่าจะมากินเมล็ดเขาเนาะมันดักสัตว์ได้ล่ะ
ไป
เอ้า
แกก็เป็นสัตว์ไม่ใช่หรอ
ก็แม่นอยู่แต่ว่า
เมนอยู่ที่แม่แบบแบบยึดพูดไปเลยแกไปเอายาให้ฉันซะ
ตามา
ที่ภูเขานู่นนะหลังภูเขาตรงนู้นน่ะ
เอาอยู่ไสล่ะทีนี้ มันต้องไปเอายาอันใด
ยาอะไรก็หามาเหอะ
เออเออเออเดี๋ยวไปให้ถ่ายนี่ละซัน
โอเครีบมานะไอ้ตุ่นไร้สมองโรคจิต
โอ้ยมาเหมือนถึกดาเลย ใหญ่น้อไม่น้อยอยู่ทั้งภูเขา บ่รู้ย้ำขึ้นไปเบิ่งก่อนนะวะเพื่อมันมีร้านยาตั้งอยู่ มันแม่นอีหลีบ่วะ มันถึกตัวบ่นี่ กวนประสาท ไอ้นกบ้า จึบ อืม เออ ไต่ขึ้นก็ยากมันนี่โอ้ย ยายบ่ขึ้น บ่ถึง ยาย <laughs> ขุดเอาเลยยากไหล มีกรงเล็บเป็นแสนคม เออ อยู่ใส่ว่าร้านยาเอ้าฟ้า ใส่ร้านยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบักนี่แม่เฮ้ยเฮ้ย
อะว่าไงอะ เงอ
ตัวกูมานี่ ไปใส่แล้วฟ้ามานี่ เอาไปใส่วะ เอาหาย เอา บักนี่มันเร็วขึ้นอย่างนี้ เฮ้ย เอาเอาบักฟ้า โอ้ยจะตายเฮ้ยอยากกวนแม่ เอาขึ้นวะนี่ ใช่วะ
มีน
สิว่าว่าตามไม่ยังเลยนี่ กวนตีนนี่ทุกเมื่อเวลาไอ้หลีบักนี่โอ้ น่าจะปล่อยถิ่มให้ถึงกระดักตายเลยนะไปใส่ละ นี่เด้อืม มาแม่
จะไปใส่เนี่ย
อือ ใส่ลานยาที่ใส่ลานยา
อยู่ตรงนู้นนู่นนู่นน่ะ
โอ้
<laughs>
กี่ตัวปะนี่
บอบอตัวบอตัวตรงนู้นน่ะไปเลยหลังภูเขาน่ะ
อย่านะอย่านะอย่าตัวนะ
สู้ๆเด้อ
มันหลอกเรียนสำเนียงทำไมนี่ เอช โอ้ย ต้นมาไตเขาเล่นมันนี่ ใส่วะหลานยามัน มันมีอีหลีวะลานยาตั้งอุ้ยทำตรงนี้เออเวอร์เวอร์ ขึ้นก็ลำบากโอ้ย เลยสิ เจาะไปได้ข้านเจาะซื้อได้นี่เจ็บเล็บ อืม ฮึ แน่มาอีกแล้วแน่แน่บักนี่แม่ ไปลักของไปไม้อีกมานี่ลักของแม่มดแน่เลยนี่ ตายแล้วแม่บอดามแท้มานี่โอ้โห โอ้โห ขึ้นเลยนอมานี่
<laughs>
อ๋อเออเอ้ยเอ้ยเอา เอาหนักซ้ำ นี่นี่ โอ้ย บอกแม่หมอเท่ ลักของเขามาเล่นนะพวกนี้แม่
อะไรนะ
ไปใส่ละไปใส่ละ ขึ้นก็ยากโอ้ยมาติด น้ำหนักทวงอีก ใส่ลานยาโอ้ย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 อ้าว เฮ้ย เอาพวกนี้แม่ เฮ้ยเอาใครมาป่าเล่นให้ยังเลยนี่เอาเอาเอา อย่าเฮ็ด เอาเอาบักนี่โอ้เจ้าของบินได้แล้วเอาไงเอาไงนั่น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  แน่จริงลงมาเมียตัวกุนวันนี้นะ
แน่จริงลงมาแม่แน่จริงลงมาแม่
คนตีนคนตีนไปซะละ
บอกภาษาอีสานว่าจังไหนก็
อ้าวมันจะมันบูลลี่สำเนียงเนี่ยเอาเอาเอา อ้าวเอาบักนี่แม่มาแม่ ลงมาแม่ลงมาแม่มา
ลงมาแม่ลงมาแม่ลงมาแม่
บินเก่งยังนี่
อะไรบ่นบ่นอยู่ได้อืออือ
เสียละ
รีบเอายาเร็วรีบเอายา
อยู่ใส่ละยานะมาไก่เลยเด้นี่
อยู่ไกลเรื่องหลังภูเขาอ่ะ
คิดตัวกูเนี่ยเลยไปใส่ละ
โบโบเมนโบเมน
อยู่ใส่เออนั่นนั่นเอาไก่เอาไก่มาป่าอีกแล้ว ไอ้แนวกินมันน่ะอยู่ใส่เอาอยู่ใส่พาไปดูเอา
หลังภูเขาเนี่ยหลังภูเขา
โอ้มันมัน หล่อมากวนเล่นบ่นี่บักนี่แม่เมื่อยกับเมื่อยได้เนี่ยบ่แม่นลำบากเลยหิวข้าวไปเลยได้นี่ เสียเวลาทำมาหากินเบิด
หิวชี
อ้าวอ้าว มัน
ใช่เวลานะแม่กินเบ็ดเลย
เสร็จละ มาอยู่สุดภูเขาเลยนี่อยู่ไสร้านยา
ด้านล่าง อืม
อ้าวจะปายาใส่ทำไม
บัฟบัฟ
โอ้โห
you you know บัฟ
ต้องไปทางไหน
เนี่ยโดดลงไปข้างล่างอ่ะเดี๋ยวก็เจอ
เอาอะไรเสียขึ้นมาอย่างมันนี่
อยู่ไหมตรงไหนอ่ะไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาบักดีไปจะเจ็บเจ็บพอแล้ว <laughs> ชาขอโทษขอโทษกูขอโทษ
แล้ว
กูมาตั้งกับดักอีกแล้วขอโทษ
ข้างล่างอ่ะไอ้ตุ่นไร้สมอง
มามันถึกด่าแล้วมันไม่แกล้งกูอีกโอ้ย
ไอ้ตุ่นโรคจิตไม่ใส่เสื้อผ้า
ใส่มาใส่อย่างเดียวนี่
ถอดเสื้อไอ้ตุ่นโรคจิต
เอาเป็นตุ้นแม่บ่สิใส่เสื้อได้ยังไง ของใส่เสื้อตายเลย น่ะ
ไป
น่ะ
<laughs> จะไปแล้วนะไอ้ตุ่นโรคจิต
อ้าวก็ทิมกูไว้บักฮานี่ หลอกกูมาขายเลยโอ้ นกบ้าเฮ็ดให้กูดูแย่